ผมกำลังมาล้างถ้วยเห็นไหมยังไม่เสร็จเลยซอมบี้มาหาแล้วยังไงซอมบี้ลูกพ่อหายแล้วนะเมื่อคืนนี้ผมเจ็บเข่าไงแล้วผมเอายาหม่องทาใช่ไหมแล้วซอมบี้มันก็พยายามมาถามว่าพ่อเป็นยังไงมั่งนี่เนี่ยฉันโอเคนะเนี่ยเธอฉันโอเค เนี่ยดูดิเข่าฉันโอเคเธอไม่ต้องห่วงฉันหรอกเนี่ย ไม่ต้องห่วงแหมนางเดินมาเห็นผมยืนล้างถ้วยเธอไม่ต้องห่วงแล้วแล้วเธอจะล้างเหรอฮะเธอจะล้างเหรอ เธอจะล้างด้วยนะ ลูกเธอร้องนะ เธอจะมาล้างถ้วยฉันเหรอยังไง ทุกคนลูกนางนอน ผมล้างถ้วย จะไม่เสร็จเพราะเธอเนี่ยนะ <laughs> เดี๋ยวพ่อล้างถ้วยก่อนนะหนูพ่อรู้ว่าหนูเป็นห่วงพ่อ ทุกคนมันเริ่มดีขึ้นแล้วผมเอายาหม่องทาทุกคน เนี่ยยาหม่องทาก็เหมือนที่ผมบอกผมขับรถไกลไงจนมันเจ็บวันนี้ซอมบี้เขาก็ห่วงเห็นผมยืนล้างถ้วยอะทุกคนรู้ไหม ยืนล้างถ้วยนางก็มาเนี่ย นางก็เดินมาเหมือนมาถามว่าพ่อเป็นยังไงมั่ง เห็นพ่อบ่นตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว <laughs> ซอมบี้งั้นพ่อล้างถ้วยก่อนนะถ้าพ่อมัวคุยกับหนูเนี่ยพ่อก็ไม่เสร็จสักทีพ่อขอบคุณมากที่มาเป็นกำลังใจพ่อ ทุกคนผมกำลังยืนล้างถ้วยอยู่ซอมบี้เขาเห็นเขามองตั้งนานแล้วแหละมอง อยู่ตรงมุมโน้นมองผมตั้งนานเห็นผมล้างถ้วยทำไมอ่ะพ่อล้างถ้วยอยู่ พ่อเหนื่อยไหมอ่ะพ่อดูแลหนูแล้วก็หลานด้วยนะพ่อยืนล้างถ้วยเมื่อคืนพ่อบอกปวดเข่าอ่ะใช่ทุกคน เมื่อคืนนี้ผมปวดเข่าแต่ซอมบี้อ่ะโอ้ทุกคนมันเหมือนคนมากมันก็มาเอามือมาจับผมอ่ะ ผมก็เล่ามันบอกว่าผมเจ็บเข่านะเนี่ยจริงๆผมน่าจะเป็นที่ผม ขับรถวันนั้นนะแล้วขับนานเนี่ยแล้วพอดี คือมันเพิ่งผมจะเป็นเงี้ยเวลาผมนั่งขับรถนานๆนะมันจะสักวันหนึ่งมันจะเส้นมันจะยึดนึกภาพไหมทุกคน แต่ก่อนของผมนวดยังไงอะซอมบี้ <laughs> โอ้ย เหมือนซอมบี้จะมาบอกมาขอบคุณอะไรผม ซอมบี้เธอต้องขอบคุณ FC มากนะเขาว่าเมตตาครอบครัวเรามากเลยนะ รู้ปะ เขาสงสารหนูและสงสารพ่อ เขารักพวกเรา เราก็ต้องเป็นคนดีแล้วเราต้องเผื่อแผ่นะ ทุกคนเลยทุกคนครับก็คือ ที่ FC ส่งอะไร หลายๆอย่างมาให้ผมอะคือผมก็แบ่งปันนะครับผมก็เมื่อวานผมก็ไปให้ ลูกของป้าใช่ไหม3ตัวแล้วว่า เธอไปหาลูกก่อน ไปดูลูกก่อน เพราะว่า หมาบ้านป้าคือหมาบ้านป้าที่ชื่อกาแฟที่จำได้ไหมมีอยู่คลิปหนึ่งที่ซอมบี้เขาคลอดลูกแล้วไอ้กาแฟที่มันนั่งดูแบบเรียบร้อยอันนั้นแหละมันท้องครับทุกคน มันก็ท้องเหมือนกัน มันก็น่าจะคลอดภายใน 2-3 อาทิตย์นี้นะผมว่าเห็นป้าบอกนะครับผมก็ คอยช่วยเหลือเหมือนกันครับเหมือนที่ FC บอกผมก็เหมือนที่ FC ว่าเราหายากมากที่เราจะมีเพื่อนบ้านที่รักหมาเหมือนกันนะมันเหมือนเราคุยภาษาเดียวกันได้ทุกคนคุยเรื่องหมา ถ้าคนไม่รักนี่คุยไม่ได้เลยนะ คือเขาจะมองแบบ คือเหมือนเราอ่านใจเขาได้อะทุกคนบางคนก็มีแบบมารยาทแต่เขาก็เนี่ยแต่เราก็ไม่ได้แคร์เพราะเราไม่ได้ ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะทุกคนเบ้หนูคิดอะไรป่ะ ซอมบี้เขาคือเขาซึ้งทุกคนเขาซาบซึ้งมากนี่เห็นไหมเขาได้ทั้งที่นอนได้ทั้งอาหารรายการกินเนี่ยเขาซึ้งมาก เขาบอกว่าถ้าหนูไม่มีพ่อแบบว่า สงสารวันนั้นนะถ้าพ่อไล่หนู ตั้งแต่ตอนหนูมาเกาะรั้วหนูก็คงไม่มานี่ แล้วหนูก็ไม่คิดว่าหนูจะมานอนห้องครัวพ่อโอ้โหซอมบี้ เดี๋ยวฉันนะเดี๋ยวถ้าฉัน ได้บอกให้เดี๋ยวถ้าฉันมีตังค์นะเดี๋ยวฉันจะทำบ้านให้เธอด้วยแหละ เราทำด้านนอกอะทำเป็นหลักเป็นแหล่งเลยฉันกำลังวางโปรเจกต์อยู่ แต่ค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปดูป่ะดู เดี๋ยวเราค่อยๆสร้างเพราะตอนแรกผมไม่ได้เตรียมตัวเลยทุกคน บอกตรงๆคือตอนแรกอะ ผมคาดการณ์ว่ามันน่าจะมีลูกสัก2ตัวผมก็เลยไม่ได้ค่อยอะไรเท่าไหร่ทุกคนก็ อาจจะแป๊บเดียวแต่ที่ไหนได้อะ พอ4ตัวนะทุกคน พอมันออก4ตัวนะผมก็เริ่มเครียดนะ <laughs> เพราะว่ามันเยอะ เครียดแต่พอป้ามาบอกตอนเช้า7ตัวเอ้ยไม่ใช่ดิบอกตอนกลางคืนดึกๆแล้วบอกว่า7ตัวโอ้ยผมก็ มันก็อยู่บนหัวมันมีหลายเรื่องอยู่บนหัวอึมครึมไปหมดเลยอ่ะแล้วผมก็ลุ้นว่า มันจะต้องมีมากกว่านั้นอีกไหมว่ามันจะต้องมีมากกว่า7ตัวไหมลุ้นตอนเช้าพอมาตอนเช้าป้าบอกว่ามี7ตัวเหมือนเดิม ตอนแรกผมก็ สมองผมคิดนะคิดหลายเรื่องเลยเพราะว่ามันเหมือนที่ผมก่อนที่ผมจะรับซอมบี้นั่นแหละผมก็จะคิดเยอะมากเลยว่าเราจะทำยังไงความรู้อะไรหลากหลายอะไรก็ไม่มีอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลย แต่ แปลกมากเลยพอไอเด็กน้อย7มหัศจรรย์เนี่ย มันมาแล้วผมอะมันเหมือนซอมบี้แล้วผมเริ่มซึมอะทุกคน ความรู้สึกมันเริ่มซึมเริ่มซึมอะมันเหมือนแบบเรารักเขาอะ เรารักเขาเขาเหมือนหลานเหมือนลูกอะผมก็เรียกเขาลูกเนี่ยทุกคน มันมีความรู้สึกแบบ เนี่ย ผมก็ยังคิดเลยถ้าผม <laughs> ไปทำงานกรุงเทพผมจะทำยังไงก็คงฝากป้าเหมือนเดิมไม่งั้นก็อาจจะ จ้างใครสักคนมาดูวันสองวันอะไรเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้เขาน่ารักดูดิทุกคนดูมาเวลนอนดิทุกคน เห็นไหม นอนอ้าปากว้อน่ารักไหมล่ะทุกคน เห็นไหม แต่ก่อนก็มันก็มีเหมือนกันนะมันมีคนมาบ้านป้าเขาบอกเขาจองขอ2ตัว ป้ามาบอกผมผมบอกว่าไม่ <laughs> คือทุกคนเข้าใจไหมคือผมไม่ใช่ ห่วง หมาหรือห่วงสัตว์แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าคนนั้นน่ะรักหมาจริงไหมคือผมก็รู้สึกแบบ น่าจะเหมือน FC ทุกคนนะเหมือนถ้าเกิดเราหาบ้านหรือ เอาหมาให้คนอื่นด้วยเราไม่รู้ว่าเขาว่า รักสัตว์จริงไหม แล้วบางทีเราได้ข่าวอีกแบบป้าเคยเล่าให้ฟังอันนี้ป้าเคยเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนหมาเขาว่ามันมีคนขอไปเลี้ยงเงี้ยคือเขาเลี้ยงไม่ไหวใช่ป่ะเขาก็ให้ไป พูดถึงเรา FC จะต้องสะเทือนใจมาก รู้ไหมป้าเล่าให้ฟังบอกว่า หมาที่เขาขอไปอ่ะ ตาย แล้วเขาไปหลังบ้านไอ้ตาคนนั้นนะมีแต่หัวกะโหลกหมาทุกคนมันกินหมาหรืออะไรผมไม่รู้พูดแล้ว มันเนี่ยป้าเขาสะเทือนใจผมเลยสะเทือนป้าเลยบอกว่าต่อไปเขาไม่ให้ใครเลยเนี่ย ผมก็เลยแบบ เขาเพิ่งมาเจอผมไงว่าเหมือนตอนแรกเขาก็ไม่รู้ว่าผมรักสัตว์เนี่ยรักหมาจนเขาเห็นผมซื้อนู่นซื้อนี่ตั้งแต่ตอนที่ผมยังไม่มี FC ผมก็ทำอะไรของผม มันเนี่ยตามสไตล์ของผมอะผมก็ให้มันสิ่งดีๆทุกอย่างเท่าที่ผมมีอะทุกคนนึกว่าไหม เขาก็เลยประทับใจมันเขาก็เลยตอนแรกเขาก็ เขาไม่ได้เปิดใจเลยมากกว่านี้เขาช่วยนิดๆหน่อยๆนะแต่ตอนนี้รู้สึกเขาเปิดใจเต็มร้อยนะเขาก็แบบถามทุกสิ่งทุกอย่างนะบางทีก็โทรมาถาม ผมก็แบ่งปันให้แกมีอะไรก็แบ่งปันครับผม ก็เหมือนที่ผมเล่าให้ฟังมันยากมากที่เราจะ มีเพื่อนบ้านและมีคนรักสัตว์เหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนทุกคนนะทุกอย่างเราก็ต้อง safety บ้านเราใช่ไหม ตอนนี้ซอมบี้เขาให้นมลูกเสร็จแล้วไงเขาก็มานอนเมื่อกี้ผมยืนล้างถ้วยอยู่ไงเขาคงเห็นว่าผมเหนื่อยมั้ง เขาก็ไป ถามตรงนั้นนะว่าเป็นยังไงพ่อเหนื่อยไหมพ่อหายเจ็บเข่าเห็นพ่อยืนน่ะพ่อก็เจ็บเข่าดิ แล้วเขาก็มานอนอยู่เนี่ยแล้วผมก็ตามมาคุยกับเขาเนี่ยทุกคน คือเขาซึ้งนะ จริงๆฮะซอมบี้มันมีโมเมนต์ที่น่ารักเยอะแยะไปหมดนะบางทีผมมาไม่ได้มือถืออยู่ตรงใกล้ๆไงมันน่ารักแบบว่าหลายอย่างอย่างตอนเมื่อเช้าที่ผม ตีสี่อะ นาง คือนางอยากจะออกคงจะออกไปฉี่หรือออกไปเดินเล่นนะนางคงจะเมื่อยทุกคนนางนอนกับลูก นางอ่ะ คือปกตินางไม่ได้ขึ้นตรงนี้นะ ทุกคนผมที่ผมบอกผมนอนอยู่ข้างในอ่ะ นอนตรงโซฟาทุกคน ผมง่วงไงผมนอนใช่ป่ะผมนอนหันหลัง ผมก็ปกติผมก็จะระแวงว่าพยายามตื่นเพราะว่าผมจะต้องมาดูนางเผื่อนางนอนทับอะไรเงี้ย รู้ป่ะ ผมหันมานางอ่ะ ไปนอนหมอบอ่ะนอนหมอบรอผมตื่นนะทุกคนผมก็ตกใจผมก็เลยแบบว่าซอมบี้ทำไมเธอไม่ปลุกฉันอะไรเนี่ยนางนอนหมอบอ่ะผมก็เลยรีบลุกอ่ะเอากุญแจแล้วก็เปิดพานางไปหน้าบ้านนะโอ้พอเปิดประตูได้นะนาง <laughs> รีบ วิ่งแต่นางก็ไปวิ่งจ็อกกิ้ง2รอบเลยนะ 2-3 รอบกว่าจะเข้าบ้านนะ นางน่ารักคือทุกคน ซอมบี้มันก็เหมือนหมาทั่วไปบางอารมณ์นางก็จะมีแบบว่าสไตล์หมานึกไหมฉันจะไปเดินเล่นฉันจะวิ่งจ็อกกิ้งฉันจะ เหมือนสไตล์หมาบางทีมันก็เขาเรียกอะไรนะนอนตีลังกาอะไรของมัน แต่มันก็มีความที่แบบจงรักภักดีเราอะ ซอมบี้ ดูตาเขาทำซึ้งๆนี่อะไรลูก ดูตาเขาซึ้งๆเพราะว่าเขาเริ่มซึ้งเขาเริ่มจำได้แล้วเพราะว่าเมื่อเช้าใช่ไหม2 ครั้ง3 ครั้งแล้วคือเขาไปฉี่ใช่ป่ะไปฉี่ในป่าเนี่ยที่ไปป่าตรงหลังชนะ เขากลับมาผมก็จะผ้าชุ่มน้ำมาเช็ดเท้าผมไม่ได้ล้างเท้าก่อนที่ผม คือตอนนั้นที่ผมเอาน้ำล้างเท้ามันเปื้อนเยอะไงเปื้อนโคลนผมก็ไปล้างแต่ตอนนี้ถ้าเป็นดิน คือทุกอย่างทุกคน ผมจะอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะบางอย่างคือผมก็จะเอามา ทำชีวิตประจำวันผมตามที่ มันจะเป็นไปได้นะทุกคนแต่ผมได้ความรู้จาก FC มากเลยทุกเรื่อง ทุกเรื่องทุกราวเลยครับผม เพราะว่าคอมเมนต์บางทีเยอะมากแต่ผมก็จะอ่านทุกคอมเมนต์คือไม่รู้จะขอบคุณยังไง FC ดีมากๆเลยนะครับผม มีทั้ง FC ที่คอยมาดูคอมเมนต์คอยมาแบบว่าสอดส่องดูว่าใครมีปัญหาอะไรตรงไหนแม้กระทั่ง ที่อยู่บ้านผม FC บางคนก็จะไปช่วยตอบแทนอะไรนะผมแบบซึ้งมากเลยก็ไม่ได้ลาภละลวงผมแบบ ดีใจครับ แต่แม่ๆบางคนก็อาจจะสงสัยเนาะว่าทำไมผมไม่ประกาศไปเลยแล้วว่าให้บริจาคนู้น มันผมว่ามันยังไงไม่รู้อะ คือเราไม่ได้แบบต้องการรับบริจาคอะทุกคนเข้าใจปะแต่ที่แม่แม่ FC ส่งมานี่คือเขาเรียกว่ากำลังใจและว่าน้ำใจของ แม่และก็พี่อะผมก็ไม่ได้ขัดศรัทธาทุกคนคือมันความรักอะคือเราถ้าเรามีความรักคนมีความรักเราจะไปห้ามหรือไปขัดไม่ได้หรอกทุกคนใช่ไหมคือผมอะต้องขอบคุณและยิ่งยิ่งดีใจด้วยซ้ำไปทุกคน ผมก็จะลงข้อมูล ใน ตรงช่องนะครับผม เพราะว่า มันก็จะมี มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือมันก็จะมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่บอกว่าเอ๊ะทำไม อะไรนะ ก็ผมก็อ่านคอมเมนต์นะครับท่านก็คงสงสัยก็คือทุกคนมันสงสัยกันหมดครับว่าเฮ้ยทำไม ไม่อ่าน คนที่ส่งมาแล้วก็อ่านให้ FC ได้ฟังได้รู้ว่าเขาเป็นใครหรืออะไรคือทุกคนผมขออธิบายเรื่องนี้ก่อนนะคือว่า คือผมไม่มั่นใจว่าแต่ละคนที่ส่งมาหรือแต่ละคนที่สนับสนุนช่องมา คือ ท่านเขาจะต้องการที่จะ เปิดเผยชื่อไหมหรือต้องการให้ FC คนอื่นรู้ไหมเพราะว่าผมเคยที่แรกๆจำได้ไหมที่ผมเคยเวลาใครสนับสนุนช่องมาผมก็จะมาโพสต์ว่าคนนี้สนับสนุนมานะอย่างนี้คือมันมีผู้ที่ใจดีสนับสนุนนะท่าน ส่งเมลมาครับผมท่านบอกว่าท่านไม่ประสงค์ที่จะให้ ไปโพสต์อย่างนั้นอะไรเงี้ยคือผมก็ตกใจไงทุกคนรู้ไหมคือผมก็หวังดีเหมือน FC ผมก็อยากให้คนอื่นรู้ว่าท่านเป็นใครเงี้ยคือท่านบอกว่า ไม่ต้องการท่านแบบว่าให้ผมมารับรู้แค่นั้นนะท่านก็พอใจแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าเห็นการกระทำของผมแล้วเขาเชื่อมั่นอะไรเงี้ย นี่ผมก็ขอขอบคุณมากๆเอาเป็นว่าถ้าใครส่งของมา แล้วก็ เขียนคำว่าโอเคเนาะโอเคข้างหน้าแปลว่าผมสามารถเอาชื่ออะไรมาเปิดเผยได้ดีไหม ดีไหมเอามาเปิดเผยต่อโพสต์ต่ออะไรได้เพราะไม่งั้นนะผมจะไม่รู้ว่าคนนี้แบบว่าอุ๊ย มาเผยแพร่ได้ไหมทุกคนรู้ไหมคือบางคนเขาอยากเป็นส่วนตัวอยากจะช่วยแบบ ช่วยด้วยความรักแบบข้างหลังนะทุกคนคุณลองนึกภาพออกใช่ไหมที่ผม ไม่ได้ประกาศไม่ได้อะไรแต่คือผมรับรู้หมดครับทุกคนเนาะ ก็เอาเป็นว่าถ้า FC ที่ส่งของหรือส่งอะไรมาถ้าต้องการให้ ผมได้กล่าวก็เขียนคำว่าโอเคหน้ากล่องมาหรือคอมเมนต์ ใน วิดีโอที่ผมทำคลิปไว้ก็ได้เนาะ ต้องขอบคุณ FC มากๆนะขอบคุณทุกคำถามเลยขอบคุณทุกกำลังใจ คือผมไม่เคยเห็นนะทุกคน ไม่เคยเห็นแบบ FC ที่แบบ มีแต่พลังบวกอะทุกคน มีแต่พลังบวกแต่มันก็มีน้อยมากที่ผมลงคลิปแล้วเขาก็มากดอันไลค์อันนั้นก็เขาอาจจะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติทุกคนคือทุกคนมันมีสองเหรียญอยู่แล้วใช่ไหมคนชอบกับคนไม่ชอบคือเราไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้นผมก็จะคิดเหมือนที่ FC แนะนำบอกว่าเรายึดตรงคนที่รักเราแล้วก็เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ทุกคนนึกว่าไหมบางทีเราก็ตอบโจทย์เขาไม่ได้เลยอันนั้นก็นานาจิตังนานาจิตัง <laughs> ใช่ไหมทุกคนมันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมก็บางทีเขาอาจจะ รู้สึกคือเขาไม่ได้รู้แบบว่า ต้นกำเนิดของซอมบี้บ้ามาเป็นยังไงทุกคนเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมต้องรักหมาตัวนี้มากมายอะไรเนี่ยคือถ้าเขารู้ ดีเทลต่างๆตั้งแต่คลิปแรกจนทุกวันนี้มันมีการพัฒนาการมาเรื่อยๆทุกคนผมก็อธิบายไม่ถูกผมว่า เหมือน FC ครับก็ผูกพันไปโดยปริยายทุกคน ดูดิพอผมพูดตรงนี้นะ ซอมบี้เขาก็มองผม แล้ว ดูดิ ดู นี่ใครนี่มาเวลเลยไม่ใช่มาเวลทุกคน อันนี้มาลิน ผมจะเรียกมาลินหรือไอ้มณีจันดีทุกคน ทุกคนช่วยคอมเมนต์มาหน่อยดิ เพราะว่าจริงๆอะผมก็ชอบสองชื่อนี่นะ แต่ผมก็ไม่รู้จะ จริงๆเพื่อนเพื่อนบางคนก็บอกว่ามณีจันทร์อะมันจำแล้วทุกคนก็ชอบเนี่ย หรือเอามณีจันทร์เหมือนเดิมนะทุกคน เนาะ มณีจันทร์ งั้นผมเรียกมณีจันทร์ก็แล้วกันนะ เพราะว่าเราเรียกตั้งแต่เริ่มต้นนะ แต่ตัวอื่นเดี๋ยวผมเอาชื่อที่ FC ส่งมาค่อยๆมาดูอีกทีเนาะ ชื่อมันมีหลายชื่อมากที่ผมก็ชอบด้วย เดี๋ยวผมมานี่อีกที รอมันตาแตกเพราะตอนนี้ยังไม่รู้นิสัยมัน แต่ตอนนี้ผมพอรู้นิสัยมาเวลไง ผมถึงตั้งชื่อมาเวล และอีกอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังอะ มาวินมันเป็นคนตั้ง มันขอร้องผมมาเอง มันดีใจจะตายมาวินนะ แต่ผมมันไม่ให้เข้าพบหรอก เพราะว่าหนึ่ง มันมีหมัดสองผมก็ไม่ค่อยไว้ใจมันเท่าไหร่ นะ <laughs> เดี๋ยวมันรักโลกเกินไป เดี๋ยวมันจะคาบไป <laughs> ทุกคนว่าไหม แต่มันก็คอยมาเยี่ยมนะ มาวินนะเมื่อเช้าก็มายืดยืดด้ำๆมองๆ เนี่ย เดี๋ยวผมจะไปดูอีกทีว่ามันมาหรือยัง ตอนนี้ผมปูผ้าแล้วนะ ปูผ้าที่ FC แนะนำที่ FC ส่งมา แต่เดี๋ยวผมจัดห้องตรงนี้ เดี๋ยวผมก็จะทำอีกทีหนึ่ง เพราะว่าที่ผมบอกเดี๋ยวผมจะมีตู้มากั้นเป็นฉากครับผม ผมสั่งมาอยู่ ผมจะทำเป็นสัดส่วนให้เขาไงทุกคน มันจะได้ไม่ไปยุ่งตรงครัวทุกคนเข้าใจไหม พอทำตรงนี้เสร็จเดี๋ยววันหน้าผมจะทำข้างนอกอีกอะไรเนี่ย ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่า เราอะ ไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้หรือวันข้างหน้า มันจะเป็นยังไง ผมก็เหมือนที่ผมไม่รู้ว่าผมจะต้องมีมาเวลตัวน้อย มี มณีจันทร์มีเด็กๆเนี่ยรู้ไหมผมไม่รู้เลยทุกคนเนาะเดี๋ยวเรา รอชมกันต่อไป ซอมบี้ฉันล้างถ้วยกันนะ ก็เธอฉันกำลังล้างอยู่ใกล้เสร็จแล้ว คือได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ซอมบี้เขาก็ไปเรียกผม ผมก็เลยมานั่งคุยยาวเลย แล้วก็นี้ผมมาล้างถ้วยเหมือนเดิมให้มันเสร็จๆ เพราะว่าบ้านก็ยังไม่ได้กวาดเลย หลายเรื่องเลยนะ ซอมบี้โอเค ต่างคนต่างมีหน้าที่ เธอก็ดูแลเบบีนะ ฉันล้างถ้วยก่อน โอเค